สวัสดีครับ เพื่อนๆสายแฟนตาซีทุกท่าน ก่อนหน้านี้ผมได้พาทุกท่านไปรู้จักกับ 10 พลังพิเศษในระดับ Tier A กันไปแล้ว คราวนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 10 พลังพิเศษที่จัดอยู่ในระดับ Tier B กันบ้างนะครับ แต่ก่อนไปรับชม ผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โดยทั้งหมดนี่เป็นการอ้างอิงจากโลกแฟนตาซี ภาพยนตร์ การ์ตูน เกม บวกกับจินตนาการสุดมัน ไม่ใช่ของจริงนะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องราวแฟนตาซีเหนือธรรมชาติ และสนุกกับการตีความมากมาย ถ้าคุณพร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลย พลังในการสร้างภาพลวงตา นี่คือความสามารถในการสร้างภาพ เสียง หรือแม้แต่สัมผัสปลอมขึ้นมา เพื่อหลอกสายตาและประสาทสัมผัสของผู้อื่น พลังนี้สามารถทำให้ศัตรูเห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง หรือทำให้ตัวเองหายไปจากสายตาโดยไม่ต้องขยับเลย ผู้ใช้ต้องมีสมาธิสูงมาก และเข้าใจโครงสร้างของภาพลวงตาอย่างละเอียด เพราะภาพที่สร้างจะเสถียรได้ก็ต่อเมื่อจิตของผู้ใช้นั้นมั่นคง หากสมาธิหลุดเพียงเสี้ยววินาที ภาพจะสลายทันที ข้อดีคือ พลังนี้ใช้ได้ทั้งรุกและรับ ป้องกันตัว หลอกล่อศัตรู หรือสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้โดยไม่ต้องลงแรง แต่ข้อเสียคือ พลังนี้ไม่สามารถทำร้ายศัตรูได้โดยตรง และยิ่งใช้กับคนที่มีจิตแข็งหรือพลังจิตสูง ภาพลวงตาก็จะยิ่งไร้ผล พลังนี้เหมาะกับนักเวท นักลอบสังหาร หรือคนที่เน้นกลยุทธ์และความฉลาดมากกว่าพละกำลัง แต่ไม่เหมาะกับผู้ที่ใจร้อน หรือไม่สามารถรักษาสมาธิได้ เพราะพลังนี้ใช้ควบคุมจิตแบบเต็มร้อย พลังในการปรับความรู้สึก นี่คือพลังที่สามารถควบคุมหรือปรับเปลี่ยนอารมณ์ของผู้อื่นได้ เช่น ทำให้รู้สึกกลัว โกรธ รัก หรือเกลียดในทันที โดยไม่ต้องใช้คำพูดหรือการกระทำใดๆ พลังนี้สามารถพลิกสถานการณ์ได้ในพริบตา เช่น ทำให้ศัตรูหมดแรงใจ หรือทำให้ผู้คนศรัทธาในตัวคุณอย่างสมบูรณ์ ผู้ใช้ต้องมีจิตใจที่มั่นคง และเข้าใจอารมณ์ของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง เพราะการบังคับความรู้สึกของผู้อื่นอาจสะท้อนกลับมาทำลายจิตใจของตัวเองได้ หากใช้นานเกินไป หรือใช้อย่างผิดวิธี ข้อดีคือ สามารถใช้ต่อรอง ควบคุมสถานการณ์ หรือยุติความขัดแย้งโดยไม่ต้องสู้ ข้อเสีย พลังนี้ละเมิดเจตจำนงของผู้อื่นโดยตรง และอาจทำให้ผู้ใช้สูญเสียตัวตนหรือความเห็นใจไปทีละน้อย พลังนี้เหมาะกับนักเจรจา ผู้นำ หรือสายสืบที่ต้องโน้มน้าวคน แต่ไม่เหมาะกับคนที่ใจอ่อนและไม่มั่นคง เพราะพลังนี้สามารถกลืนความเป็นมนุษย์ของคุณได้โดยไม่รู้ตัว พลังในการตรวจจับโกหกอัตโนมัติ นี่คือพลังที่ช่วยให้ผู้ใช้รับรู้ได้ทันทีว่าคำพูดของอีกฝ่าย จริงหรือเท็จ โดยอัตโนมัติ ผ่านคลื่นอารมณ์ เสียง หรือพลังงานภายในตัว พลังนี้บางครั้งทำงานเหมือนสัญชาตญาณที่ถูกขยายหลายเท่าจนกลายเป็นเครื่องจับโกหกระดับเทพ ผู้ใช้ต้องมีจิตใจที่นิ่งและเป็นกลาง เพราะหากมีอคติหรืออารมณ์ร่วม พลังจะบิดเบือนผลลัพธ์ได้ นอกจากนี้ หากเจอคนที่มีพลังป้องกันจิต หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอกลวงขั้นสูง ก็อาจตรวจจับไม่ได้ชัดเจน ข้อดีคือ ช่วยให้รู้เท่าทันสถานการณ์ ไม่ตกเป็นเหยื่อการโกหก ใช้ในการสืบสวน การเจรจา หรือสอบปากคำได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ข้อเสียคือ การได้ยินความจริงทั้งหมด บางครั้งทำให้ผู้ใช้เจ็บปวด หรือหมดศรัทธาในมนุษย์ไปเลยก็มี พลังนี้เหมาะกับนักสืบ ผู้พิพากษา หรือนักเจรจาที่ต้องการความจริง แต่ไม่เหมาะกับคนที่อ่อนไหว หรือมีใจผูกพันกับคนรอบข้างมาก เพราะบางครั้ง ความจริงก็ไม่ได้สวยงามเสมอไป พลังบินระยะสั้น นี่คือความสามารถในการลอยตัวขึ้นเหนือพื้นได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์หรือปีก ราวกับฝืนแรงโน้มถ่วงของโลก ผู้ใช้สามารถเคลื่อนตัวลอยไปในอากาศได้ในระยะสั้น เช่น ลอยข้ามเหว ปีนขึ้นภูเขาสูง หรือหลบหลีกการโจมตีในทางอากาศ ผู้ใช้ต้องควบคุมสมดุลพลังภายในอย่างละเอียด และใช้สมาธิสูงเพื่อรักษาแรงยกให้คงที่ หากสมาธิหลุดเพียงนิดเดียวก็อาจตกลงมาได้ทันที พลังนี้จึงมักจำกัดเวลาในการลอยได้ไม่กี่นาทีเท่านั้น ข้อดีคือ ช่วยให้เคลื่อนที่เร็ว ปลอดภัยจากกับดักบนพื้น หรือได้เปรียบในการต่อสู้ระยะประชิด แต่ข้อเสียคือไม่สามารถบินได้สูงหรือไกลเหมือนการเหาะจริง และต้องใช้พลังงานสูงมากในการควบคุมการลอยให้นิ่ง พลังนี้เหมาะกับนักเวท นักลอบเร้น หรือนักสู้ที่ต้องใช้ความคล่องในตัว แต่ไม่เหมาะกับผู้ที่พึ่งพาพลังระยะยาว เพราะพลังนี้ใช้ได้ไม่นาน และต้องอาศัยสมาธิระดับสูงตลอดเวลา พลังรู้สึกทุกสิ่งรอบตัว 360 องศา ผู้ที่มีพลังนี้จะสามารถรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้ทุกทิศทางแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของคน เสียงฝีเท้า ลมหายใจ หรือแม้แต่แรงสั่นสะเทือนของอากาศ เหมือนมีเรดาร์อยู่ในหัวตลอดเวลา ผู้ใช้ต้องฝึกแยกแยะข้อมูลให้ได้อย่างแม่นยำ เพราะทุกอย่างที่อยู่รอบตัวจะเข้ามาในหัวคุณพร้อมกัน หากควบคุมไม่ได้อาจเกิดภาวะประสาทล้มเหลว หรือสมองล้าอย่างรุนแรงได้ ข้อดีคือ แทบไม่มีใครสามารถลอบโจมตีคุณได้เลย คุณจะมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวแม้แต่ด้านหลัง ใช้ได้ดีในการต่อสู้ การลาดตระเวน หรือหลีกเลี่ยงอันตราย แต่ข้อเสียคือ ผู้ใช้ต้องมีจิตใจแข็งแกร่งมาก เพราะถ้ารับรู้มากเกินไป สมองอาจจะโอเวอร์โหลดจนหมดสติได้ พลังนี้เหมาะกับนักสู้แนวสายลับ มือสไนเปอร์ หรือผู้พิทักษ์ที่ต้องเฝ้าระวังภัยตลอดเวลา แต่ไม่เหมาะกับผู้ที่ไวต่อสิ่งกระตุ้น หรือมีสมาธิสั้น เพราะพลังนี้ต้องใช้การควบคุมระดับจิตลึกมากๆ พลังเสียงสะกดจิต นี่คือพลังที่ทำให้เสียงของผู้ใช้สามารถแทรกซึมเข้าสู่จิตใจของผู้อื่นได้โดยตรง แค่พูดออกมาก็สามารถสะกดจิต หรือควบคุมอารมณ์คนฟังให้ทำในสิ่งที่ต้องการ เช่น ทำให้สงบ หยุดการต่อสู้ หรือแม้แต่ทำให้หลับไปในทันที ผู้ใช้ต้องควบคุมโทนเสียงและจังหวะการพูดอย่างแม่นยำ เพราะพลังนี้จะทำงานผ่านคลื่นเสียงและอารมณ์ ถ้าเสียงสั่นหรือมีอารมณ์ปะปน พลังจะอ่อนลงทันที และถ้าผู้ฟังมีจิตต้านทานสูง ก็อาจจะไม่ถูกสะกดเลย ข้อดีคือ ใช้เพื่อระงับความรุนแรง หยุดศัตรู หรือสั่งการโดยไม่ต้องใช้พลังทำลาย ข้อเสียคือ พลังนี้จะไม่ได้ผลกับผู้ที่มีสติแน่วแน่ หรือผู้ที่มีพลังจิตป้องกันตัว อีกทั้ง ถ้าใช้เกินขีดจำกัด เสียงของผู้ใช้เองอาจพังถาวรได้ พลังนี้เหมาะกับนักการทูต ผู้นำ หรือนักเวทสายจิตที่ต้องโน้มน้าวใจคนอื่น แต่ไม่เหมาะกับคนที่ขาดความมั่นคงทางอารมณ์ เพราะพลังนี้ต้องใช้เสียงที่เปี่ยมไปด้วยอำนาจจากใจจริง พลังคลื่นเสียงทำลาย นี่คือพลังที่ผู้ใช้สามารถปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงออกจากร่างกาย หรือจากเสียงพูด เพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนระดับมหาศาลได้ พลังเสียงนี้สามารถทำลายสิ่งของ สะท้อนคลื่นพลัง หรือผลักศัตรูให้กระเด็นออกไปได้ในพริบตา ผู้ใช้ต้องควบคุมระดับความถี่และทิศทางเสียงให้แม่นยำ เพราะหากควบคุมไม่ได้ คลื่นเสียงอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง หรือทำลายสิ่งรอบข้างโดยไม่ได้ตั้งใจ การใช้พลังนี้จึงต้องฝึกทั้งพลังเสียงและสมาธิควบคู่กัน ข้อดีคือ พลังนี้มีทั้งความเร็วและแรง สามารถใช้โจมตีระยะไกล สกัดศัตรู หรือสร้างคลื่นป้องกันได้ในเวลาเดียวกัน แต่ข้อเสียคือ เสียงดังเกินไปอาจเป็นอันตรายต่อผู้บริสุทธิ์ และทำให้ผู้ใช้สูญเสียการได้ยินหากใช้บ่อยเกินไป พลังนี้เหมาะกับนักรบสายโจมตีระยะไกล ผู้ต้องการพลังที่รวดเร็วและทรงพลัง แต่ไม่เหมาะกับภารกิจลับหรือพื้นที่ที่มีผู้คน เพราะแค่ใช้ทีเดียว ทุกคนในละแวกนั้นจะรู้แน่นอนว่าคุณอยู่ตรงไหน พลังควบคุม DNA เปลี่ยนร่าง นี่คือพลังที่ทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุม DNA ของตัวเองได้โดยตรง ไม่ว่าจะเปลี่ยนรูปร่าง เพิ่มความแข็งแกร่ง ฟื้นฟูบาดแผล หรือแม้แต่รวมร่างกับยีนของสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อสร้างร่างใหม่ที่เหนือมนุษย์ได้ในชั่วพริบตา พลังนี้ต้องใช้ความเข้าใจระดับสูงเกี่ยวกับร่างกายและยีนของตัวเอง ผู้ใช้ต้องควบคุมพลังอย่างระมัดระวัง เพราะหากปรับผิดเพี้ยนเล็กน้อย อาจเกิดการกลายพันธุ์ถาวร หรือสูญเสียร่างเดิมไปตลอดกาล ข้อดีคือ สามารถปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ จะอยู่ใต้น้ำ ทะลุไฟ หรือสู้กับอสุรกาย ก็เปลี่ยนร่างให้เหมาะสมได้หมด แต่ข้อเสียคือ ใช้พลังงานมหาศาล และยิ่งเปลี่ยนร่างบ่อยเท่าไหร่ โครงสร้างร่างกายจะยิ่งเสื่อมเร็วเท่านั้น พลังนี้เหมาะกับนักรบผู้ปรับตัว หรือสายวิทยาศาสตร์ที่ต้องการวิวัฒนาการเหนือมนุษย์ แต่ไม่เหมาะกับผู้ที่ขาดการควบคุมอารมณ์ เพราะเพียงความโกรธหรือกลัว ก็อาจกระตุ้นการกลายร่างจนเสียการควบคุมได้ พลังควบคุมคลื่นสมอง นี่คือความสามารถในการปรับหรือรบกวนคลื่นสมองของสิ่งมีชีวิตอื่น ผู้ใช้สามารถส่งสัญญาณคลื่นความถี่เฉพาะเจาะจง เพื่อเปลี่ยนแปลงอารมณ์ ความคิด หรือแม้แต่สั่งให้ร่างกายของอีกฝ่ายหยุดทำงานชั่วขณะ เช่น ทำให้หลับ หรือเกิดความสับสน พลังนี้ต้องอาศัยสมาธิสูง และการเข้าใจคลื่นสมองมนุษย์อย่างละเอียด ผู้ใช้ต้องจูนจิตใจให้ตรงกับเป้าหมายก่อนส่งสัญญาณ ถ้าไม่แม่นยำพออาจส่งผลกลับมาที่ตัวเอง เช่น เวียนหัว หมดสติ หรือหลอนจากคลื่นสะท้อน ข้อดีคือ สามารถควบคุมสถานการณ์ได้โดยไม่ต้องใช้กำลัง เหมาะกับการต่อสู้เชิงจิต หรือการหยุดยั้งศัตรูโดยไม่ฆ่า แต่ข้อเสียคือ ใช้พลังจิตจำนวนมาก และหากใช้ต่อเนื่อง สมองของผู้ใช้อาจเกิดภาวะโอเวอร์โหลด หรือสติแตกได้ พลังนี้เหมาะสมกับสายจิต นักวิเคราะห์ หรือผู้ควบคุมสนามรบที่ต้องการชิงจังหวะก่อนใคร แต่ไม่เหมาะกับผู้ที่จิตใจอ่อนแอ เพราะแค่สมาธิหลุด พลังนี้อาจกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนมาทำร้ายตัวเองได้ พลังสร้างร่างจำลอง นี่คือพลังที่ผู้ใช้สามารถสร้างร่างแยกจากตัวเองได้หนึ่งหรือหลายร่าง โดยแต่ละร่างจะมีรูปร่าง หน้าตา และความสามารถเหมือนต้นฉบับทุกประการ แต่บางเวอร์ชั่นอาจมีจิตใจเป็นของตัวเอง เหมือนอีกตัวตนหนึ่งที่มีชีวิตจริงๆ พลังนี้ต้องอาศัยพลังจิต หรือพลังชีวิตของผู้ใช้เป็นตัวแบ่งร่าง ยิ่งสร้างร่างมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งลดพลังของร่างจริงลง ถ้าร่างจำลองถูกทำลาย ก็อาจส่งผลกระทบต่อร่างต้น เช่น ความเจ็บปวด หรือหมดสติได้ ข้อดีคือ สามารถใช้ร่างจำลองในภารกิจที่เสี่ยงอันตราย สู้แทน หรือหลอกศัตรูได้อย่างแนบเนียน แต่ข้อเสียคือ หากร่างจำลองเริ่มมีจิตสำนึกของตัวเอง มันอาจไม่เชื่อฟัง และหันกลับมาทำร้ายเจ้าของได้เช่นกัน พลังนี้เหมาะกับนักวางแผน นักสืบ หรือสายจู่โจมที่ต้องหลอกล่อศัตรูหลายทาง แต่ไม่เหมาะกับคนที่จิตใจไม่มั่นคง เพราะพลังนี้อาจทำให้คุณเริ่มสับสนว่าร่างไหนคือตัวจริงกันแน่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 พลังพิเศษในระดับ Tier B แห่งโลกแฟนตาซี แต่ละพลังมีทั้งข้อดี ข้อเสีย และความน่าสนใจแตกต่างกันไป โดยทั้งหมดนี้ผมจัด tier ตามความคิดของผมเองนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านชื่นชอบพลังไหน หรือมีคำแนะนำอยากเสนอเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสารคดีโลกแฟนตาซีในตอนต่อๆไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ